สูตรลดหน้าท้องพุงยุบระเบิดไขมัน 5 วันลดได้ 4 กิโล สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยค่ะ วันนี้ทางช่องจะพามาพบสูตรลดหน้าท้องพุงยุบระเบิดไขมันง่ายๆด้วยโยเกิร์ตและน้ำโซดาค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สูตรลดหน้าท้องพุงยุบ และระเบิดไขมันของเราง่ายๆด้วยโยเกิร์ต ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำโซดา ซึ่งเป็นวิธีธรรมชาติค่ะทำง่ายๆแต่สามารถลดน้ำหนักลดหน้าท้องยุบไขมันจากเอวเรา จะหายภายใน 5 วันเลยค่ะ ซึ่งวัตถุดิบเราก็มีง่ายๆมีแค่โยเกิร์ตและโซดาค่ะ วิธีทำเราก็นำโยเกิร์ต รสธรรมชาติค่ะ ใส่แก้วแล้วเราก็ผสมโซดาลงไปคนให้เข้ากัน แล้วเราก็ดื่มเลยจ้ะ พอเราดื่มเสร็จเราก็ดื่มน้ำตามไปเลยค่ะ2แก้วแนะนำให้ทานตอนช่วงเย็นแทนอาหารมื้อเย็นเลยค่ะ ซึ่งก็จะช่วยให้เราลดน้ำหนักได้อย่างเต็มที่และอย่างดีเลยล่ะค่ะ ซึ่งสูตรนี้ก็จะลดไขมันในร่างกายโดยไม่เพิ่มพลังงานและแคลอรี่เข้าไปอีกค่ะ ซึ่งร่างกาย ก็จะดึงไขมันส่วนเกินไปใช้อย่างง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ช่วยล้างดีท็อกลำไส้ขจัดของเสียออกจากลำไส้ของเราทำให้ลำไส้เราสะอาดด้วยค่ะ แล้วก็จะช่วยระบบขับถ่ายให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นด้วยโยเกิร์ตและน้ำโซดาค่ะ ซึ่งก็เป็นสูตรลดความอ้วนแบบเร่งด่วนใครอยากลองกินสูตรนี้ก็ลองเลยค่ะ ถ้าอยากลดอย่างต่อเนื่องก็ควรทานสูตรนี้ทุกวันค่ะจะได้เห็นผลลัพธ์ที่ดีแน่นอนเลยค่ะ เนี่ยค่ะก็จะซ่าๆค่ะโซดาก็จะซ่าๆแล้วก็โยเกิร์ตก็จะทานง่ายค่ะ ลองทำดูนะคะรับรอง 5 วันเห็นผลอย่างแน่นอนค่ะ ทานตอนเย็นตอนค่ำก่อนนอนค่ะ ก็จะได้เห็นผลดีค่ะ